เชื่อไหมครับว่าผนังสวยๆเรียบเนียนแบบนี้ กันน้ำและความชื้นได้ดีจริงๆ พิสูจน์ได้ด้วยการทดสอบการดูดซึมน้ำของผนัง เทียบกับผนังอิฐมวลเบา และผนังอิฐมอญ โดยทำการเติมน้ำในหลอดทดลอง และทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาที มาดูกันว่าในปริมาณน้ำเท่ากัน ผนังชนิดไหนจะดูดซึมน้ำได้น้อยกว่ากัน เริ่มจากชุดทดสอบผนังอิฐมวลเบา เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาที จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำลดลงมากกว่า 5 มิลลิลิตร มาที่ชุดทดสอบผนังอิฐมอญ เมื่อผ่านไป 15 นาที ปริมาณน้ำลดลงไปถึง 4.2 มิลลิลิตร และมาที่ชุดทดสอบผนัง เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาที ปริมาณน้ำลดลงไปเพียง 1 มิลลิลิตรเท่านั้น สรุปได้ว่าดูดซึมน้ำได้น้อยกว่า กันความชื้นได้ดีกว่ากับผนัง S-Wall ระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป ที่มั่นใจได้ว่าแข็งแรงกว่าการก่ออิฐฉาบปูนแบบเดิมๆพร้อมติดสปีดให้ทุกงานผนังกันน้ำและทนความชื้นได้ดีกว่าเดิม ด้วยระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป S-Wall System จาก CPAC Green Solution